สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยโจทย์ปัญหา 5.3 ข้อ 6 นะครับในหนังสือวิชาทฤษฎีจำนวนของมูลนิธิสอวนนะครับก็ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ 5 คลิปแรกเนี่ยก็เป็นการเฉลยข้อ 1-5 ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาต่อที่การเฉลยข้อ 6 นะครับ ตามนี้ข้อ 5 เฉลยไปแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้เรามาข้อ 6 โจทย์ก็สั้นๆเลยนะจากซิกมา6เท่ากับ12แล้วก็ซิกมา28เท่ากับ56ให้หาจำนวนเต็มบวก n ตัวอื่นนะที่ไม่ใช่6กับ28นะเนาะเอามากกว่า28เนี่ย ที่ซิกมา n เท่ากับ 2n นะครับอันนี้อย่าง6นะซิกมา6ออกมาเป็น2เท่าของ6นะซิกมา28เป็น2เท่าของ28แล้วเขาก็เลยให้หา n ตัวอื่นที่ซิกมา n ออกมาเป็น2เท่าของ n เงี้ยนะครับอันนี้ที่จริงคือมันไม่ได้ต้องหาเองหรอกนะแล้วก็มันไม่ใช่โจทย์แนว โอลิมปิก สอวน.หรอกนั่งหาตรงๆอย่างนี้นะครับอันนี้จริงๆคือเขาอาจจะให้เราทบทวน concept เรื่อง perfect number แค่นั้นเองนะเดี๋ยวนะเขียนก่อนนะ ข้อ 6 เนี่ย เป็น เรื่อง perfect number นะครับ ก็คือภาษาไทยก็คือจำนวนสมบูรณ์นะถ้าจำ ชื่อไม่ผิดนะมันคำแปลอาจจะมีหลายแบบนะ แต่ว่าผมแปลตรงว่าจำนวนสมบูรณ์แล้วกัน ก็คือจำนวนสมบูรณ์เนี่ยเรียกว่า perfect number ก็คือจำนวนที่มีสมบัติแบบนี้แหละ sigma n เท่ากับ 2n หรือถ้านิยามที่แบบบรรยายเขาก็จะบอกว่า n เป็นจำนวน perfect เนี่ยหรือว่าจำนวนสมบูรณ์หรือ perfect number เนี่ยก็ต่อเมื่อเอาตัวหารของ n ที่ไม่ใช่ n เนี่ยมาบวกกันแล้วได้ n เช่นอย่างตอน 6 เนี่ยนะ มันมีตัวหารคือ 1 2 3 6 เราจะเห็นว่าเอา1บวก2บวก3เนี่ยมันก็จะได้6เนี่ยนะครับแล้วก็28เนี่ยมันก็จะมี1 2แล้วก็4 7แล้วก็14แล้วก็28นะครับแล้วถ้าเอาพวกนี้บวกกันจะได้28ไหมก็เช็คตรงๆนะครับ1บวก2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก7เป็น14 14บวก14เป็น28เนี่ยนะครับดังนั้นก็คือหรือพูดอีกแบบก็คือซิกมาของ28เนี่ยก็จะเป็น2เท่าของ28ก็คือ56หรือซิกมา6ก็คือ12แล้วเขาก็ให้หา perfect number ตัวถัดไปซึ่งที่จริงก็คือเรา search ใน Google ก็ได้เนี่ยว่า list of perfect number เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับแต่เป็นปัญหาเดี๋ยวนะผมเฉลยก่อนสิเนาะ ว่าตัวถัดไปคืออะไรนะครับตัวที่เรา หามาได้ก็เช่น496ก็ได้นะครับหรือว่า ตัวอื่นก็จะมีพวก 8,128 แล้วมันจะเริ่มเยอะขึ้นนะก็คือ 3355 0336 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ อยู่ๆหาอย่างนี้นะคือที่จริงมันเกิดจากการ search ใช้คอมพิวเตอร์ search เอานะครับแล้วมันก็จะได้จำนวน perfect มาเรื่อยๆนะ นะจุดๆๆนะไปเรื่อยๆนะมีหลายตัวแต่ปัญหาอันนึงก็คือเดี๋ยวคำตอบกันนะ <laughs> เดี๋ยว ชอบจะไปเล่าเรื่องงานวิจัยเรื่อยเลยนะ ดังนั้นข้อ6เนี่ยเวลาตอบก็คือตอบเนี่ย496ก็ได้ครับเป็นตัวแรกนะครับที่มากกว่า28แล้วก็ซิกมา n เท่ากับ 2n ถ้าไม่อยากเอา496เนี่ยมันก็จะเริ่มตัวเลขมันเริ่มเยอะแล้วอันนี้ก็เป็น 8,128 เนี่ย อันนี้ก็โหนี่ก็ไป33ล้านแล้วนะดังนั้น หายากเหมือนกันนะจำนวน perfect นะครับ ส่วนงานวิจัยก็คือว่าอยากรู้ว่าจำนวน perfect เนี่ยหรือ perfect number เนี่ยนะครับมันมี infinite ตัวหรือว่ามีแค่ finite ตัวนะครับอันนี้คือ งานวิจัยแล้วนะสรุปว่าตอบอันนี้ไปเลยก็จบแล้วนะข้อนี้นะครับส่วนงานวิจัยก็คือว่า มันก็จะมีคำถามประเภทนี้ว่า are there infinitely many perfect number ก็คืออยากรู้ว่า are there infinitely many perfect number ก็คือถามว่าไอ้จำนวนสมบูรณ์เนี่ยหรือจำนวน perfect เนี่ยจำนวนที่มีสมบัติอย่างนี้นะครับ sigma n เท่ากับ 2n เนี่ยมันมีเป็นจำนวนอนันต์ไหมหรือมีแค่จำนวนจำกัดนะครับแล้วก็มันก็จะเชื่อมโยงกับอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า Mersenne prime นะครับก็คือ are there infinitely many Mersenne prime นะครับ เพราะว่ามันมีทฤษฎีบทที่ถ้าใครยังจำได้ก็คือ ออยเลอร์นะครับพิสูจน์ได้ว่าเนี่ย ถ้า n นะครับมันจะเป็น even perfect นะครับ ขอเขียนภาษาอังกฤษปนไปบ้างนะครับอันนี้พูดถึงงานวิจัยละก็เลยไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยให้ดูนะครับ ออยเลอร์เนี่ย พิสูจน์ได้ว่า n เนี่ยจะเป็นจำนวน perfect ที่เป็นจำนวนคู่เนี่ยก็ต่อเมื่อ n อยู่ในรูปนี้นะครับก็คือ2ยกกำลัง p ลบ1คูณ2กำลัง p ลบ1เมื่อ p กับ2ยกกำลัง p ลบ1ตรงเนี้ย เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ นี่คือที่ออยเลอร์พิสูจน์ไว้แล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับ ในกรณีที่มันเป็นจำนวนเฉพาะนะอันนี้เขาเรียกว่า Mersenne prime นะครับ ดังนั้น2คำถามนี้มันก็เลยเชื่อมโยงกันนะครับตรงที่ว่าถ้าเรารู้ว่ามี infinitely many Mersenne prime เนี่ยเราก็จะตอบคำถามนี้ได้ทันทีนะครับว่ามันก็มี infinite เหมือนกัน ถ้าอันนี้มี infinite ไอ้ Mersenne prime ก็มี infinite เหมือนกันนะมันเชื่อมโยงกันด้วยสมการนี้นะครับดังนั้นสองคำถามนี้ก็ ถือว่าเกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแล้วก็ ตัวอย่างนะตัวอย่างอย่างเช่นตอน 6 เนี่ยเราก็อาจจะมองเป็นตัวนี้ได้ว่าคือ2คูณ3ซึ่งก็คือ 2 คูณกับ2กำลัง2ลบ1นะโดยที่ตรงเนี้ยเราก็จะมองว่า p ตรงเนี้ยนะครับคือ2เนี่ยนะครับแล้วก็พอ p ตรงนี้เป็น2 2ลบ1คือ2เนี่ยนะส่วน28ก็เช่นกันนะ28เนี่ย มันคือ4คูณ7ซึ่งก็คือ2กำลัง2กับ2กำลัง3ลบ1นี้เป็นต้นนะครับ ส่วนอีกอันน่ะ496 496คืออะไร ลองแยกตัวประกอบมาสิเดี๋ยว แยกก่อนเนาะ8 6 48นะครับ8 2แล้วก็2แล้วก็31มันคือ16คูณ31ซึ่งก็คือ2กำลัง4คูณ2กำลัง5ลบ1อะไรเงี้ยนะครับดังนั้นพวกที่จำนวน perfect ที่เราค้นพบเนี่ยก็คือพวก6 28 496 แล้วก็ต่างๆเหล่านี้นะครับโดยอาจจะรันมาจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นอันนี้คือเล่างานวิจัยให้ฟังนะครับว่าปัจจุบันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันมี Mersenne prime เป็นจำนวนอนันต์หรือจำนวนจำกัดดังนั้นเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าไอ้ perfect number เนี่ยมีจำนวนอนันต์หรือจำนวนจำกัดมีอีก คำถามหนึ่งนะครับที่ จริงๆความน่าสนใจอาจจะ น้อยกว่านะเพราะว่ามันทำอะไรมากไม่ได้ก็คือว่า มันมีจำนวน perfect ที่มันเป็นจำนวนคี่ไหมนะ Does there exist an odd perfect number ที่น่าสนใจน้อยกว่าเพราะว่า คือ conjecture คือมันไม่มีพอมันไม่มีสมมติแม้แต่พิสูจน์ได้เสร็จอะว่าแบบไม่มีจำนวน perfect ที่เป็นจำนวนคี่เนี่ยนะครับ พอพิสูจน์เสร็จมันก็น่ารู้อย่างเดียวนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรทำต่ออะไรเงี้ยนะครับหรือว่าแต่ว่าถ้าเกิดมันมีขึ้นมานี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะว่าโอ้รันคอมตั้งนานไม่เจอสักทีแต่สุดท้ายดัน exist เนี่ยถ้าใครพิสูจน์ได้หรือใครค้นพบนะครับอันนั้นตรงนี้ก็เป็น conjecture อยู่ดีนะว่ามันน่าจะไม่มีแหละนะ อันนี้เป็น conjecture คือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะดังนั้นอาจจะถูกหรือผิดก็ยังไม่รู้นะครับว่า ก็คือไม่มีนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นแค่ความเชื่อดังนั้น อาจจะไม่ได้เชื่อเหมือนกันหมดก็ได้นะครับบางคนอาจจะเชื่อว่ามีก็ได้นะก็ search ไปนะ run คอมไปเรื่อยๆถ้าเจอก็เย้ชนะแล้วเนี่ยนะพิสูจน์ได้แล้วว่า odd perfect number ที่จริง exist อะไรเงี้ยแล้วก็ยกตัวอย่างมาเลยว่าคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ conjecture ที่ส่วนใหญ่เราเชื่อกันก็คือมันไม่มีนะครับเพราะว่า run ไปเป็น ล้านล้านล้านตัวมันก็ไม่เจอสักทีอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็เลยเชื่อว่า odd perfect number เนี่ย Does not exist นะครับก็คือไม่มี แต่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ ก็เล่างานวิจัย น่าจะพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวจะเยอะเกินไป สรุปว่าพวกนี้เป็นหัวข้อวิจัยหรือว่าเป็นคำถามที่ยัง ไม่มีใครแก้ได้นะครับ ส่วน ข้อ 6 ก็คือ ที่ผมบอกไปว่าถ้าตอบง่ายๆก็คือ ใส่ 496 แล้วก็คำนวณให้ดูเลยดื้อๆเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะนะครับว่าซิกมา4ซิกมาของ 496 เนี่ยเป็น 2 เท่าของ 496 แค่นั้นก็พอนะครับ หรือว่าจะไป search ใน Google เนี่ยใส่คำว่า perfect number รับรองเจอข้อมูลให้อ่านเพียบเลยนะครับ ดังนั้นการเฉลยข้อ 6 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ